ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่ฮักแพงทุกท่านมื้อนี้ลิลลี่คนผู้หาย มีเมนูแซ่บๆนะคะ เมนูแก้เมื่อยยามดำนานะคะนี่คือหวาน ข้าวโพดเนาะค่ะ นี่คือแคนตาลูปเฉาก๊วยลูกชิดนะคะ วันนี้ จะไปกินไฮกินหน้าคือเก่านะคะพี่น้อง มาเด้อไผอยาก แหละมื้อนี้ พอกันอยู่เที่ยงหน้าหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พ่อพี่น้องที่ฮักแพงสมองสุเจเนาะค่ะ มื้อนี้ <laughs> มา สลองตูบหน่อย
บ่ตัวจ้ะมื้อนี้บ่ตัว
<laughs> มีคนมา กินอันนี้น้ำเด้อ
จ้า กินหยังล่ะ กินอะไรคะ
กินของหวาน
โอ้โหของหวานจ้าพี่น้องจ้าโอ้
อ่ะตัก
ยมีแต่แนวเพิ่มน้ำหนักพี่น้องเอ้ย
เฉาก๊วย
เมื่อวานนี่ว่าสิมาบ่ได้มาจอย เป็นตาแซ่บแท้ ต้องใส่ก้อนน้ำแข็งน้ำด้วยนี่
เออ
นี่จ้า
ไปไหน คนงาน ลูกะ
แขกบ่ได้รับเชิญก็ได้หลาย
มาอยู่กับพี่กับมานำ
แม่น
จะแม่นอยากดัง
เนาะ
แต่เจ้าของช่องก็ยังบ่ดังเป็นแต่คนดังไฟซื่อๆ ก็ยังนำมาอยู่
นี่แหละจ้า เมื่อวานนี่บ่ได้มากินน้ำเพิ่นย่านเพิ่นเครียดมื้อนี้ก็เลยมาเพิ่นก็เลยเฮ็ดของหวานให้ เฮ็ดของหวานให้กินจ้า คิดอยากนานแล้ว
เห็นว่า ของหวานรวมมิตร
อืม
บัดนั้นเฮาแล้วเขาแล้วปลาก่อนมาหากินเนื้อย่างเนาะ
แม่น
เอาเตายังมาแกง หน่อไม้กินอยู่พุ่น
แม่น
ค่ะมื้อนี้ ลิลลี่เพิ่นแห้งผู้หายใหญ่เด้อค่ะ ให้เบิ่ง มาให้มาหน้านี่ก็ มากับหนังหนาสุดๆ <laughs> ปราศจากเครื่องสำอางใดๆ บนใบหน้าเนาะค่ะ <laughs> มาให้มาหน้ามีแต่ครีมกันแดดเด้อค่ะพี่น้อง บ่ได้ บ่งามคือเจ๊ฟ้าเด้อ เจ๊ฟ้ามันสวยนะ <laughs> มีตูบหน่อยก็บ่ได้นอนดอกพี่น้องเอ้ย เวียกถ่าอยู่ <laughs> นั่งคุยกันจักหน่อยก่อน
ฮะ ให้ดำซอยอยู่บ่
โอ้ยให้กำลังใจซื่อๆก็ได้ค่ะ
บ่ นึกว่าจะให้ดำซอย
มาให้กำลังใจเฉยๆก็ได้ เบิ่งซานขี้มูกแล้ว
อย่าประมาทอาดำทาเดี๋ยวจะลงไปดำซอย
เบิ่งแล้วคุณนายเจ๊ฟาง
เจลิลลี่ทำอะไรคะ
ดำนาค่ะ
เหรอคะให้ช่วยไหม พี่น้องจ้า มาเบิ่งเจลิลลี่ดำหน้าเด้อพี่น้อง เพิ่นบอกว่าบ่ต้องลงไปดอกเพิ่นว่าอย่ามันแล้วเร็ว เดี๋ยวสิลงไปดำซอยเพิ่นอยู่สิดำร่องเบิ่งอยู่ว่าเป็นจังได พี่น้องจ้า เดี๋ยวสิเจฟ้าสิลงไปดำหน้าซอยเพิ่นเด้อจ้าเด้อว่าสิเป็นจังได เราตั้งกล้องดีๆก่อนเด้อจ้าเด้อ อย่านะดำเป็นอยู่นะ ฝากติดตามนะเด้อพี่น้อง ฮ้อนแดดบ่เจลิลลี่
บ่จ้า
บ่ฮ้อนมันบ่ เดี๋ยวเจฟ้าสิลงไปดำหน้าลองเบิ่งเด้อจ้าเด้อมาแบบว่าบ่ได้ตั้งใจเด้อค่ะ
ฝนตกบ่จ้า ดำแน่ฝนตก
พี่น้องจ้าเดี๋ยวสิลงไปดำหน้าเด้อจ้าเด้อ พี่น้องเจฟ้าสิลงไปดำหน้าซอยเจลิลลี่เด้อจ้าแต่ว่าเสือแค่ยาวก็บ่ได้ใส่อันสิอยู่ประมาณ10 นาทีสิดำย้อนอยู่บ่ขา เบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อ <laughs> คุณนายสิไปดำหน้าจ้า <laughs> เจลิลลี่
<laughs>
<laughs>
อามา
เอแต่คือว่า
อาเฮ็ดดำให้พี่น้องเบิ่งแหน่
ฮะ คือว่าอะไรให้ชื่อไว้เด้อว่าหมองนี่เจฟ้าดำมันสิงามซ้ำใด
เดี๋ยวอีก
ไปเด้อจ้าลงน้ำกันเด้อจ้าเด้อ
เดือนสองเดือน
มาแม่มาอยู่ใกล้ๆมาให้พี่น้องได้เห็นหน้าเห็นตาเนี่ย
เห็นหน้าเขา
พี่น้องจ๋า เจฟ้าสิมาดำหน้าซอยเจลิลลี่แล้วจ้าเด้อว่าเป็นจังใดตรงที่มาดำนี่มันสิงามส่ำใดกระถาเบิงเด้อจ้า เรื่องเนี่ยมันคือนานบดแท้วะ
โอ้ เคยเห็นหน้าอยู่หรอวะ
เคยเฮ็ด แต่มาเป็นคุณนายแล้วได้บ่ได้เด็ด
คุณนายยูทูบบ้า โอ้เจ๊ฟ้าดำหน้าไว้เด้อพี่น้อง
เฮ็ดเป็นอยู่เด้อจ้า มองนี่เด้อสิมาเบิ่งเด้อบ่เชื่อดัง อย่าลืมถ่ายให้เบิ่งเด้อ
มันก็พากันมาเบิ่ง ตีไว้เด้อเนาะ
อยู่หรอวะ
จะว่าก่อซ้ำ ก็ ตะไคร้เพิ่นบ่จ้า
แม่นบ่
ข้ามื้อนี้
อ่ะยืนอ่ะยืนให้เพิ่นเบิ่งนะ
เจ้ฟ้าคนสวย
เปิดหน้าเรียกว่า
เจ้ฟ้าคนสวยเพิ่นมาดำนาซอยเด้อค่ะพี่น้อง มัดหนึ่งก็ถือเป็นเกียรติอย่างห้อง <laughs> ถือเป็นเกียรติอันสูงสุดเนาะ เพิ่น เบิ่งเพิ่นแหน่เนี่ยคนหมกโจมมางามนี่
เจริญก็งามคือกัน
โอ้ยขอคนผู้หายดอก
คนผู้หาย คนงามนี่สิว่าเจ้าของผู้หาย
ไอ้
เห็นว่า
เพิ่นก็ ดำหลายๆเติบเนาะค่ะพี่น้อง
ดำมัดนึงก็ไก่สิเบิดแล้วแหละเอาว้าวว้าวว้าวสบายบาที่นี่
กับ พี่น้องฟังไฟ ถึงสิบ่ได้มาซอยกับส่งกำลังใจให้ลิลี่เด้อค่ะเด้อพี่น้องลิลี่ก็ เมียนะคะกลับบ้านเมื่อ เห็นเนี่ยมี ผู้มาเบิ่งมาชมมาติดตามมาให้กำลังใจนะคะหลายๆคนนะคะที่
บ่ได้ดังไฟคือเพิ่น
ให้กำลังใจกันดีมาตลอดนะคะลิลี่อาจจะห่างหายไปบ้างเนาะค่ะ เพราะว่ามาเฮ็ดงานอยู่หน้าเนาะเราเข้าใจกันนะคะบ่ให้ งอกกันเด้อค่ะว่าโอ้ยลิลี่คือเงียบแท้
ไปช้าแต่ไป
ค่ะนี่ไปนี่บ่ได้ ลืมไผนะคะ ไปแน่นอนค่ะ
ไปแน่นอน
เมื่อคืนเนี่ยเบิ่งให้
<laughs> ไปแน่นอนจ้ะดำเบิดมัดนี่ก็สิเมื่อแล้วก็ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยเมื่อหาเบิ่งคลิปให้เพิ่นก่อนจ้ะดำซอยเพิ่นก็ได้จังน้อย
ค่ะพี่น้อง เพิ่นว่าเนาะค่ะ ดูผู้หญิงให้ดูในตอนที่ลำบากเพิ่นว่า ค่ะคนที่ เคยผ่านความลำบากนี่ เขาก็จะบ่ถิ่มเฮานะคะ เพราะว่าสิอยู่ในสถานการณ์แบบใด เขาสิอยู่เคียงข้างเฮาไปตลอดเพราะว่าเขาเคย ลำบากอันนี้บ่ได้หมายถึงว่า ให้เบิ่งลิลลี่นะคะลิลลี่เปรียบเทียบเฉยๆนะคะ เปรียบเทียบให้เห็นว่า ผู้หญิง ที่อยู่กับความลำบากมานะคะ เขาจะรับได้ทุกอย่างเนาะค่ะบอก ถึงไงพี่น้อง หนุ่มหน่อยหนุ่มใหญ่หนุ่มเฒ่า <laughs> กะบ่แม่นเบิ่งแต่คนงามอย่างเดียวเบิ่ง
งามก็ลงดำหน้าได้อยู่
<laughs> ค่ะ
งามก็ลงดำหน้าได้อยู่จ้า
ค่ะ บ่แม่นว่า ผู้หญิงดูที่ความสวยอย่างเดียวนะคะ ให้ดูถึงเนื้อในเนื้อแท้นะคะ
ใช่ค่ะ นะคะ ครบได้จ้าพี่น้องครบหนึ่งมัดแล้วจ้า
เอาอีกมาหนึ่ง
มวยไว้จ้าสิกลับบ้าน
อ้าว
จะกลับบ้านแล้วไม่ไหวแล้ว
เจ้ากะ ว่าแม่นลูกเสี่ยวนะอีนี่นะเจ้าดำมัน เอาแล้วอีกละมัดหนึ่ง
เจลิลี่ยั่วข่อย พี่น้องพ่อบอกว่าให้เอาอีกมัดหนึ่งนะคือการว่ากันนี่นะขาบเหตุนี่พิษใจกันได้พี่น้องจ้าคนที่เรารักกันเขาบอกว่า
อ้าว
ถ้าว่าให้ซอยก็ต้องซอยเมื่อยซ้ำได้ก็สิได้ซอยเพิ่นได้ค่ะพี่น้องจ้าไปจ้าลุยน้ำกันเอาอีกมัดหนึ่งซอยเพิ่นจ้ะ พี่น้องพี่น้องพี่น้อง คำท้าทายเจลินบอกว่า ข่อยคือเปียกเบิดเลยแบบที่นี่
โอ้ยบ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยัง
ดำหน้าบ่เปียก
หมวกกับบ่ได้ใส่บ่ได้พี่น้อง แขนกระดำได้นี่นะ
เพิ่นว่าไผดะ
หน้ากระแล
ยินบ่ แต่ ที่ก็ยังเปียกไผดำหน้าบ่เปียกเป็นปอบเพิ่น
ว้ายมาสร้างว่าเทวาเทนี่พี่น้องจ้าจำเป็นต้องได้ดำได้พี่น้องเอ้ยต้องได้ซอยเพิ่นอีกมัดหนึงเพิ่นว่าถ้าบ่ซอยบ่ได้อะมาเป็นไหนเป็นกันถึงไหนถึงกันล่ะพี่น้องเอ้ย
เอา กากกันเด้อกากกัน
อย่าท้อแล้วก็อย่าถอยเราต้องสู้มัดนี่เมื่อเด้อบาทที่นี่ท้าทาย เพิ่นบอกว่า ถ้าบ่ได้สองมัด บ่แม่นลูกชาวนาโตจริง ดิฉันก็เป็นลูกชาวนานะคะ ดำนามาแต่เด็กๆค่ะแต่มาเป็นคุณนายแล้วบ่ได้ดำนาพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาดำน้ำกัน ป้าดิ แต่เว้นซะว่าบ่ได้ทนคอยแท้
ดำน้ำหอนพรม
โอ้
หรือสิดำอยู่พรมบ่
มันได้ลงมือแล้วเด้สะ
ไปบ่
ไปโฮมกับไปสัน บอกแม่เจลิลี่
จะเมื่อยบ่
ไม่ค่อยเมื่อยแล้ว
โอ้ยข่อยบ่เมื่อยข่อยมีเสียงหัวจากข่อยมีแห้ง
ลมสิเขาท้องคอยนี่แหละพี่น้องจ๋า แม่ว่าบ่ได้ดังไฟคือเพิ่นก็เลยบ่ได้ดังมาดำหน้าสิดังนะเพิ่นอยู่บ่พี่น้องเจฟ้าก็ได้
คนดังไฟ
เนี่ยเด้อค่ะ มาซอยเพิ่นอีกมัดหนึ่งจ้ะเพิ่นบอกว่าต้องดำให้ได้สองมัดจ้ะ เบิ่งได้คุณนายสิพาดำหน้าบัดที่นี่สิดาดำหน้าน้ำเพิ่นเด้อจ้ะเด้ออ่ะเบิ่งเพิ่นจ้ะเบิ่งเจลิลี่จ้ะ อ้าวลุยลุยลุยเจลุย ร้องเพลงให้ฟังแน่ ลองโลดบ่ติดหรอก
ริมคลองนี้สาวยินดีมานั่งคอยหา เบิ่งสายตาบ่เห็นหน้า ชายคนนี้ อยู่แห่งไหน อยู่ไปก็นานเป็นปี ลืมผู้สาวคนนี้ ให้อาย บอกเรียกถึงใจ
เสียงรถไถสิได้ยิน
สงสัยบ่มาน้ำอ่านฮะ
เสียงรถไถสิได้ยินอยู่บ่
สงสัยบ่มาน้ำอ่าน บ่มาจะเถื่อ เบื่อสาวน้ำเลย เดี๋ยวจะผิดจริงๆ จะ เป็นคนเดียวกัน อ่านเดี๋ยวมาน้องมันเลย คนนี้ยังคอยหา เป็นกลับมา ในสุดท้าย หอดบ่เศร้า มันเด้อคนงาม ค่ะนี่คือ เพลงที่ น้องชายสวนเกษตรไร่ภูแสงดาวคน แต่งให้เนาะคะนี่ก็บ่ ก็จำได้นะคะแต่ว่าบ่ค่อยได้ร้อง อันนัวมัน แตกขอบดู <laughs> ก็เลยบ่ค่อยร้องนะคะ อาจจะร้องไหม
ร้องบ่เป็น หายได้อยู่
ว่าจะฝ่าเก่งเว้ย
เก่งบ่สิได้นอนนะเด้อนี่
มัดที่สองหมดแล้ว
ที่ไกลแท้
ไปขัดจ้างขอจังนอน ขอจัง
พี่น้องจ้า
อ้าวบาดนี้ <laughs> เป็นนั่นนั่นบาดนี่
สิเมื่อใดอยู่บ่จ้าอู้เจลินเลย เจลิน เมืองแน่ค่ะ ชีวิตเจฟ้า เฮ็ดได้เบิดทุกอย่าง แต่บัดแล้ว ครีมทาฝาที่ได้ซื้ออีก ผู้ใดสิซื้อครีมทาฝาให้เจฟ้าเนาะจ้า
ไม่ยากนะ
สภาพกางเกง
มาเถียงหุ่นกันมา
เดี๋ยวดังให้เพิ่นแล้วกันเด้อเนี่ย พี่น้องจ้า ชีวิตก็เป็นแบบนี้แหละจ้า ลงทุนขนาดไหนมาซอยเจลิลลี่จ้า ดังบ่ดังก็ให้มันหูไปละคลิปนี่ละพี่น้อง
ค่ะ สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะขอบคุณ
ดำให้เบิดกันเด้อเราโลด
เจฟ้า มุกดาเว้านัวหัวมวนเนาะค่ะ มาอยู่ในสถานการณ์อย่างสี่เพิ่นก็ยังหัวมวนคือเก่านะคะ นี่ขอบคุณเอา
เอาดำสามแถวนั่น
เอาอีกมัดหนึ่งเป็นไร
บ่ได้ค่ะสิกลับแล้วค่ะ
ก็นี่ก็สีดำต่อเนาะค่ะ
ดำคนเดียวเด้อสิเมื่อปลาเด้อ
เพิ่นสีเมื่อเนาะค่ะที่นี่ก็ขอบคุณหลาย
สองมัด ที่หนาขอขี้ขาวน้ำเลยเด้อ
ๆได้ไม่ยาก หาซ้ำสองมัดกับว่า
ให้ซ้ำสองมัดแต่แล้วได้เท่าใดก็กิน พี่น้องจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อที่เขาว่าเบิงเจลลี่แล้วก็เจฟ้า ซอยเบิงคลิปเพิ่นเด้อค่ะให้เพิ่นดังๆปังๆน้ำแน่ ให้ได้ 1,000 sub 4,000 ชั่วโมงไวๆผู้ใดนี่ตนสงสารชีวิตคนบ้านนอกคอกหน้ากลับมาซอยกันนะเด้อจ้าเด้อพี่น้องจ้า เจฟ้าก็ลงทุนซ้ำนี่ละจ้ามาซอยเพิ่นจ้า
ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการรับชมนะคะ ทุกกำลังใจนะคะที่ไม่ให้ลิลลี่คนผู้หายอยู่สุมือสุมือนะคะนี่ขอบคุณหลายๆช่วงนี้กลับมาหายมาหน้านะคะเด้อคิดฮอดคิดถึงทุกๆคนนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้า